เสาอยู่บ้าน เพราะว่าวันนี้ได้มาเล่นน้ำสระการบินนะคะ โอ้โอ้โอ้ดูค่ะดูเห็นไหมนุ่น คนตกช้างค่ะ เห็นหรือเปล่าคะ FC เห็นหรือเปล่าเอ้า มาเล่นน้ำสระการบินนะมาเล่นน้ำสระการบินนะ สวัสดีค่ะ พบกับเราในช่องพลายทองคำนะคะ พี่ทองมาถึงแล้วจะเอาพี่ทองไปไหนอีกเนี่ย เพราะว่า คนบอกว่าเอาพี่ทองไปอาบน้ำก่อนนะคะน้ำไม่ไหล เราจะพาพี่ทองไปอาบน้ำก่อนนะคะ อาบน้ำสระการบินค่ะ ไปดูว่า จะถูกใจพี่ทองหรือเปล่า ไปก่อนพี่ทองค่ะไปก่อนพี่ทอง พี่ทองตามหลัง โอ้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  ขับรถอะไรอย่างนี้ ไปก่อนค่ะไปก่อน เดี๋ยวจะตามพี่ทองไม่ทัน พี่ทอง เร็วมากนะคะเร็วมาก จำเอาจำเอาจำเอาเลย รีบมากนึกว่าจะไปได้ไปหาจันเจ้านะคะ ไม่ใช่ว่า จะรีบจำไปไหน เพราะว่าทางนี้เคยมา แต่ไปหาจันเจ้า เพราะว่าของกินเยอะแยะเลยค่ะไปหาน้องจันเจ้านะคะ ทอมบอกว่ารีบดีกว่าจะได้ไปหาจันเจ้าเร็วๆ จะได้ไปกินของเยอะๆ ไปแล้ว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 ไปดูค่ำปันนี้จะมีเพื่อนหรือเปล่า ได้เอาแปรงมาขัดด้วยไหมเนี่ย เพื่อนอยู่ข้างหน้ากำลังเดินกันมา ว่าตอนเย็นเดินออกกำลังกายนะคะ นู่นเมื่อกี้เราขี่รถผ่านมาเห็นอยู่ พากัน โน่นโน่นได้มาถึงนี่ เดินเร็วมาก ถ้าพี่ทองเดินจริงๆเดินตามไม่ทันพี่ทองเลย
นั่นมันต้องมีสักวันเห็นบ่มือซุมือบ่ได้ไปนำกันเด้นั่นต้องมีสักวันผมมาแล้ว โอ้ย ไอ้แม่ผมเรื่องห่างหายไปโดนบ่ได้ เงียบเงียบแม่ คนหนึ่งอยู่บ้านคนหนึ่งมันการดิ
วันนี้โดนเซลค่ะพอโดนเซล บอกว่าไม่เห็นแม่หน่อยออกไปแห่งานด้วยนะคะ บอกว่า นานๆจะเห็นทีหนึ่ง อะไรให้ลงไปแค่นั้นนะ อู้ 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 หายแล้วหายแล้วพี่ทองหายแล้ว เอาพี่ทองโผล่ขึ้นมาให้แม่ FC ดูเลย อู้มุดน้ำอะไรนานเถอะอู้โผล่ขึ้นมาแล้ว นี่นะพี่ทองไม่ลอยไปไกลๆเอาอีกแล้วค่ะเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว ผุดผุดโผล่อยู่นี่นะคะ มาค่ะมาช่วยกันขัดกันถูนะคะทีนี้ เขียนเสร็จแล้วก็ต้องขัดก็ต้องถูออกนะคะกว่าจะออกเวลาเขาให้ออกแล้วไม่ยอมออก เอาไว้พี่มือปราบมาช่วยขัด พี่มือปราบบอกว่าเดี๋ยวจะมาช่วยขัดเอง โอ้สบายใจเขาเลยแหละทีนี้ เพราะว่าพ่อไม่เคยพามาเล่นนานแล้วนะคะเนี่ย เรามีแต่อาบน้ำสายยางให้ถูเสาอยู่บ้าน เพราะว่าวันนี้ได้มาเล่นน้ำสระการบินนะคะ โอ้โอ้โอ้ดูค่ะดูเห็นไหมนุ่น คนตกช้างค่ะ เห็นหรือเปล่าคะ FC เห็นหรือเปล่าเอา เห็นหรือเปล่าคะที นาทีระทึกค่ะนาทีระทึก ถูไปอะไรคนตกช้าง FC เห็นหรือเปล่า พี่ทองแกล้งค่ะพี่ทองแกล้ง <laughs> บอกแล้วพอแล้วพี่ทองว่าพอแล้วพอแล้วผมไม่อาบแล้วผมอยากกลับบ้าน <laughs> ผมไม่อยากเล่นน้ำแล้ว แกล้งพ่อจนได้ <laughs> เพราะพี่ทองไม่ได้แกล้งนานแล้วค่ะนะแบบนี้ นานๆได้มาเล่นทีก็เลยแกล้งซะเลย ทองบอกว่าพ่อจะอาบน้ำอีกไหม แต่ทองจะให้อาบ ทองเปียกคนเดียวไม่พอพ่อต้องเปียกด้วย อีเดี๋ยวแม่เขาเห็นนะแม่เขาเห็นนะ แม่เขาเห็นนะ เดี๋ยวแม่เจงไม่ให้พามาอาบน้ำอีกนะจะบอกให้ อะไรพอแล้ว โอ้ พอแล้วครับพอแล้ว นี่ เดี๋ยว <laughs> ไม่ใช่อะไรนะก็รีบเอาขึ้นมากลัวพี่ทองแกล้งอีก <laughs> นี่ ทองบอกว่าทองยังไม่พอเลย พาทองขึ้นมาทำอะไรเร็วเถอะ ก็จะขัดให้พี่ทองออกสีเปลือกๆนะคะ ตรงหน้า ตอนที่ทาพระพจน์บอกว่าขมิ้นไม่มีเป็นสีไม่เป็นสีขมิ้นปลอม แต่เวลาได้จับแล้วขมิ้นปลอมอะไรถูไม่ออกเลย เป็นไรพี่ทองกลัวเขาเหรอ เห็นช้างเดินมานะคะหนู ช้างงามเหมือนกัน มีเสียงค่ะมีเสียงใส่เขาด้วย ทองนะพี่ทองมีเสียงใส่เขาด้วยอีกต่างหาก
ตอนเลย 1 2 1
นู่นพี่ทองมีสาวๆมาอีกนู่นสาวๆเดินอยู่ข้างบนนู่นพี่ทอง อารมณ์เสียแล้ว ทองบอกว่าพอแล้วพอแล้วผมไม่อยากอาบแล้วพ่อพอแล้ว กลับบ้านดีกว่า โอ้นึกว่าผู้สาวผู้บ่าวเหมือนกันนะคะผู้บ่าวไม่มีงา โอ้ยืนให้อาบน้ำแบบ อย่างเท่เลย ไม่กระดุกกระดิกเลย
เหนื่อยแล้วชุน
ใครเหนื่อย
ทองเหนื่อยแล้ว
<laughs> พี่ทองเหนื่อยหรือว่าพ่อพี่ทองเหนื่อย ไม่มีแรงขึ้นช้างอีกแล้วค่ะหนู
พักก่อน เปียกหมดแล้ว พักก่อนไหม
ทำเหมือนขี้เกียจค่ะทำเหมือนขี้เกียจ ดู เหมือนไม่พอใจเลย บอกว่าไม่พอใจเนาะขี้เกียจ ดูท้องป่องอีกแล้วท้องป่องอีกแล้ว นะสำหรับการที่เอาพี่ทองมาอาบน้ำ ก็เสร็จสับเรียบร้อยแล้วไปกลับบ้านกันดีกว่า กลับบ้านไปหาดาวเรือง จันเจ้าไปเที่ยวเหรอไม่ได้แวะไปหาจันเจ้าเลย สำหรับคลิปวิดีโอนี้เราก็ขอยุติไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ก่อนจากกันก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามให้ช่องพลายทองคำด้วยนะคะ รักพี่ทองคำน้อยๆแต่ขอให้รักนานๆ ฝากพี่ทองคำและน้องดาวเรืองไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ โอ้ยเสียงออดอ้อนเหลือเกิน